JK โนนำเสนอบ้านมือสองให้ท่านได้รับชมนะคะ ท่านใดที่มองหาซื้อบ้านและที่ดินอยู่ในจังหวัดราชบุรีนะคะ วันนี้เรามานำเสนออีกหนึ่งตัวเลือกให้ท่านได้รับชมกันค่ะ บ้านพร้อมที่ดินขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ตารางวาค่ะทุกท่าน ตั้งอยู่แถววัดยางหัก ท่าผาบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะคะ อยู่ใกล้กับวัดยางหักค่ะ ตัวบ้านหลังนี้นะคะมี หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ และเป็นห้องโถงขนาดใหญ่อีกหนึ่งห้องค่ะ สามารถกั้นห้องเพิ่มเติมได้นะคะ ตัวบ้านตามสภาพนะคะ เหมาะแก่การรีโนเวทก่อนค่ะทุกท่าน รีโนเวทต่อเติมกันก่อนนะคะ ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ราคาเบาๆตามสภาพนะคะ สนใจสามารถนัดชมพื้นที่แปลงจริงได้ด้วยตนเอง ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปค่ะ เพื่อนัดหมายวันเวลานะคะ ไปดูแปลงจริง หรือว่าต้องการดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็เข้าไปดูตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ